สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน NAVARA นะฮะ ก็คันนี้งบหนึ่งแสน อันนี้เจ้าของบอกว่าตั้งใจเก็บตังค์มาให้พี่อ้วนทำเลยฮะ คันนี้สไลด์มาจากสุราษฎร์นะฮะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน NAVARA นะฮะ ก็ คันนี้งบหนึ่งแสน อันนี้เจ้าของบอกว่าตั้งใจเก็บตังค์มาให้พี่อ้วนทำเลยฮะ คันนี้สไลด์มาจากสุราษฎร์นะฮะ สุดจริงคันนี้ จูนกันเต็มระบบ ทำไมแรงดันขึ้นแปลกๆ เดี๋ยวก่อน แป๊บนึง วิ่งไม่ได้ รับสายก่อน จอดรถก่อนเนี่ย เจ๋งนั่นโถส้วมอ่ะ ใครเขาจะนั่งขี้หรอ ดูดิใครจะขี้มาอี
ชิมบรรยากาศ
แล้วมีต้นมะละกอขึ้นแบบบังร่มนะเผื่อแดดส่องตูด
เออวะมันขี้
ไป กลับบ้านเลย กลับร้านเลย เดินกลับก็ได้มั้งเรา รอบแม่งแถมเยอะนะวะล่ะ ตอนนี้เรายังไม่สมบูรณ์ จะลองเหยียบดูมั้ง
เออ
กลับรถไปดู แต่ยังจูนไม่ได้ ลองเหยียบดูก่อนก็ได้ว่าทรงประมาณไหน
เหยียบไม่หน่อยเลย
ไม่ออกอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไอ้ต่างหมอบรถผม <laughs> หมอบมิดเลย
ใช่อ่ะ
มีกล้องหน้ารถเหรอวะเอาไอ้เหี้ยมีแต่ไม่โอ้โห กำลังจะกำลังจะพูดเลยเขามาหมอบเหี้ยตอนคือไอ้ตอนกลางวัน กำลังจะพูดเลยแม่งยกหัวขึ้นมาไอ้ตัง
มันเห็นมึงป่ะ
ไม่เห็น
เงียบๆไว้ไม่ไม่ต้องทักมัน เดี๋ยวไปถามมัน เดี๋ยวกูถามเอง เป็นไง จมไหมเปล่า ให้ใครมารับหน่อยจอดรถฝั่งนี้อยู่กับเจ๋ง
มันมันคงงงอ่ะดูได้ไงวะ
มันไม่ได้โง่นะ แต่กูถามมันไปว่าให้ใครมารับหน่อย กูไม่ได้บอกให้มันมารับ
อ๋อ
คนที่โง่คือมึง ให้เขาเอารถไปหมอบเล่นเฉย
ก็มันยืมไปอ่ะ แห่ง หมอบก็มิดเชียร์ ป่านนี้น้ำมันหมดแล้วมั้ง ยังไม่ค่อยได้เติมอยู่ มาเอาแล้วตังมาแล้ว
ไม่ต้องถามอะไรนะ
เออ
ไหนตังอะ ลองรถยัง
ลองแล้ว
ไอ้เหี้ยแรงดันขึ้นห้าแบบไม่ต้องจูนเลยอะ ตายก่อนเลยมึง เกี่ยวหัวนมกูแน่เลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยตัง
ไม่เจ็บไปก่อนนะ
ไอ้ตัง
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเกือบร่วงเดี๋ยวนะยังไม่เคลียร์นะเราอะ
หงายท้องตัวเอง
เดี๋ยวนะ
ไม่เคลียร์นะเราอะเป็นไงจมไหมป่ะ
ไม่จบเลย ได้แค่ร้อยสิบเอง
ไอ้สัตว์
มึงเห็นไหม
แหม
ไม่เห็น
หอบมิดมาเลยไอ้เหี้ย
มาเพียว ได้แค่ร้อยสิบอ่ะ
กำลังจะด่าเลยใครเขาบ้าวะเนี่ยไอ้สัตว์
เขาบอกตอนกลางวัน
ไอ้เหี้ยว้าวรถไอ้เจ๋ง อารมณ์ไหนไอ้เหี้ยแดดร้อนๆ
เห็นไฟกล่องแล้วนึกว่าจะแรงไง
ไอ้เหี้ยโซ่มันหย่อนอยู่ตอนเนี้ย
นี่จะบอกถ้าถ้ารถลูกติดไปนี่เฮ้ยผมขับธรรมดาพี่เจ๋ง ขับปกติเลยนะ
เห็นคาตา
ลองแล้วลองแล้วลองแล้วมันไม่เกินร้อยก็เลยบอก
เอาสวัสดีนะฮะก็ตอนนี้เราอยู่กันใน NAVARA งบหนึ่งแสนนะฮะก็เดี๋ยวเรากำลังจะจูนกันหลังจากรอบที่แล้วมีอาการ
อืม
เหยียบไม่ออก
ใช่
วูบวาบวูบวาบสวิปสวิป ลองดูระบบวงระบบเบรกด้วยว่าเบรกได้ไหม
นี่เขาเล่นไฟฟ้าแน่เลย
นี่ปิดอยู่
อ้าว
คันเร่งมันไวไง
น่าจะได้แล้ว เหมือนมี
วันนั้นขับไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
เหมือนมีน้ำมีเนื้อก่อนเมื่อวาน
แต่คันเร่งมันไวไปไหม
ถ้าถ้าถ้าแบบ ถ้าเลี้ยงถ้าเลี้ยงถ้าเลี้ยงได้ก็ก็ไม่ไม่อะไรไม่ได้ถือว่าไวอะไรขนาดนั้น
ลองกดดูหน่อย
คุณหมายยังไม่ถึงยี่สิบ คุณยี่สิบ
โอ้ยี่สิบไม่มีควัน
อ่า
โอเค นี่คือขับใช้งานนี่คือปิดกล่องไง
อ่า
ก็ถือว่าวิ่งได้แล้วมันวิ่งไม่ได้เลย
อ๋อใช่ใช่
อันนี้คือสามารถปิดกล่องใช้งานได้หรือเป็นเดิมๆได้ไม่มีควันนะลองเหยียบไปเหยียบตาม
อ่า
แรงดันอยู่ สามจุดหก สามจุดสี่ สามจุดห้า
ก็แรงนะ
โอ้ยี่สิบเองอะ
อ่า
แต่วิ่งได้ขนาดนี้ก็โอเคนะ
อ่า
นี่คือปิดกล่องเหยียบสุดถูกไหม
อุ้ยร้อยร้อยยี่ร้อยสามสบายสบายนะเนี่ย
อืมขับใช้งานได้ปกติเกียร์หลุดว่ะเกียร์ไม่ค่อย work
อืมใช่
เกียร์หรือคลัตช์เนี่ยเดี๋ยวต้องอาจจะต้องดูอีกทีนึง เราจะเริ่มบรรเลงกันแล้วนะฮะ เริ่มจะท่องคาถาลงยันแล้วนะโม นะโม อ่ะลองดูนิดๆพอแต้มๆ เฮ้ยมาว่ะมาแล้วเสียงมาว่ะ
มา มา โอ้ยแต่ไม่ไหวเว้ยเฮ้ยนึกว่าช่วงล่างจะดี
ทำไมอ่ะ ไม่ดีเหรอ
เออ แม่งดิ้นไปดิ้นมา
ก่อนแล้วกดเข้าไป
อ๋อ บูสามสิบ
ไม่มีควัน
ไม่มีควัน
อืม
ไม่มีควันแต่แม่งแต่แม่งแรงนะ
เดินอยู่นะ
อ่า
แต่ไม่มีควัน
มันเหมือนจะไปนิ่งๆอะทำไมแม่งกวาดแบบโอ้ เอาเรื่อง
รอบมันขึ้นไว้รุ่นเนี้ย
อ่า
แต่คราวนี้แหละประเด็นเลยคือ ไส้ปั๊มเดิมคันนี้ ไป ทำไมอะเป็นไร
ร่วง
สับแล้วร่วงเหรอ
ใช่ ลองลองจูนกลับไปแบบเมื่อกี้เดี๋ยวร่วงแต่ร่วงน้อย
เราไม่ต้องสับระเบิดยกคันเร่งดูดิ ไป
มาแหวะตอนหลัง
รอบมันสูงไปอ่ะรอบสี่พันห้า เดี๋ยวอาจจะต้องแก้ไฟในแมปหน่อย ต้องอาจจะต้องตัดกระป๋องแรงดันร่วงเหรอวะไม่ร่วงนะ
ไม่ร่วงไม่ใช่แรงดัน มันบูทบูทมันร่วงไปเลยทีแรก ถ้าถ้าถ้าโหมดหนึ่งอะโหมดหนึ่งพอฟาดไปสามสิบใช่ป่ะ แล้วพอต่อเกียร์มันร่วงนิดเดียว แต่พอโหมดสอง boost boost มันไปสี่สิบอะรอบแรกอะมันยังร่วงมาเหลือสามสิบแต่พอกลับรถพอหลุดอุโมงค์ได้ พอแม่งฟาดไปสี่สิบปุ๊บแม่งเหลือยี่สิบกว่า
ส่งไฟมาดูสิ สวัสดีครับผมอ้วนจูนเนอร์นะฮะก็ตอนนี้เรากำลังไป dyno กันนะฮะเจอกันดีๆที่ dyno แล้วกัน
วันนี้มาทำอะไรกันพี่
ก็วันนี้จะพา NAVARA งบ หนึ่งแสนมาขึ้น dyno นะฮะ
แล้วคันนี้มาจากไหนทำอะไรบ้าง
ก็คันนี้นะครับก็ลูกค้าติดตามอยู่แล้วก็เก็บตังค์แล้วก็สไลด์มาจากสุราษฎร์เลย แล้วก็มีงบให้ หนึ่งแสน บาททำอะไรก็ได้แล้วแต่ผมเลย
แล้วทำอะไรลงไปบ้าง
ก็รายละเอียดนะฮะคร่าวๆก็จะมีพวกเทอร์โบคันนี้เป็น เอฟ ห้า นะฮะฝาหน้า GReddy แล้วก็ไส้เนี่ยเป็นพิเศษเลยปากประมาณ ห้าสิบ แล้วก็อินเตอร์นะฮะคลัตช์ระบบน้ำมัน หัวฉีดกล่อง remap stand อื่นๆ ก็ใช้งบเขาคุ้มค่าฮะ เก้าหมื่น กว่าบาทแล้วจะครบแสนแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า จะเสียเวลาไปกันใหญ่แล้วไม่รู้นั่งทำเหี้ยอะไรเนี่ย เปิดพัดลมเลยนะเดี๋ยวลืม อันดับแรกเดี๋ยวเราจะพามาลองดูกันก่อนว่าตอนที่เราจูนบนถนนน่ะเรายังจูนไม่เรียบร้อยดีเข้าใจไหมพอจูนเสร็จปุ๊บรู้สึกว่าควันมันดำเกินไปแต่ผมจะวัดแรงม้าตอนที่จูนบนถนนก่อนว่าเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมจะมาลดลงให้ดูว่าแม่งแรงกว่าเออไม่ใช่ว่าจูนเยอะแล้วแรงไม่ใช่ควันดำแล้วแรง ไม่ได้มา dyno ตั้งแต่ ก่อนโควิดหรือมั้ง แบบก่อนโควิดรอบหลังเนี่ยก็ล่าสุดอะจูนไว้คร่าวๆแล้วก็ให้บางไปลอง แต่บางบอกว่าเหมือนควันมันดำไปใช่ป่ะก็เท่ากับว่าเราต้องจูนลดลงอีก คราวเนี้ยเดี๋ยวจะมาดูกันว่าตอนเท่านี้กับลดลงอันไหนมาเยอะกว่ากันแล้วก็เดี๋ยวจะมาเก็บรายละเอียดว่าตรงไหนคือจบ ติดบูทไวนะเนี่ย
เนี่ยมันสองร้อยเจ็ดสิบ
ฮะ อ๋อก็ว่าทำไมกราฟมันดูน้อยๆเมื่อกี้มันอันเก่ามันกราฟเบนซิน แรงดันไม่ดีเลยอ่ะ กูว่ายังจูนอะไรมากไม่ได้อะแรงดันไม่มาเหมือนปั๊มมีปัญหา เพราะคันนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำปั๊ม
เขาไม่ได้ทำเหรอ
ปั๊ม NAVARA มันพอๆกับวีโก้อยู่แล้วไงก็เลยไม่ได้ทำ
สรุปแล้วน่าจะไม่พอ
ถ้าจะไม่พอเปิดต้องขึ้น dyno สองรอบ ดู boost ให้หน่อยดิบัง
สี่แปด
เดี๋ยวลดลดควันลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูว่าดีขึ้นหรือแย่ลงแล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มแรงดันโอ้สี่สิบแปดเหรอ ถ้าอยู่ในนี้สี่สิบกว่าก็อยู่ข้างนอกก็ต้องมีหกสิบกว่า
มันตักก่อน
ฮะ
มันตักก่อน
อ๋อ ต้นหาย ทำไมแรงดันไม่มาวะเนี่ย ตอนนี้เราจะพิสูจน์อะไรมากไม่ได้แล้วเอาให้แรงดันมาก่อน ตอนแรกว่าจะพิสูจน์เรื่องควัน ตอนนี้แรงดันไม่มา เหมือนรอบมันฟาดเร็วไปว่ะ
ใช่เร็วกว่าดีแม็กอีก
เหมือนมันฟาดแล้วก็หมดเลยอ่ะ ต้องเปิดรอบแต่คราวนี้ถ้าเปิดรอบก็ต้องดูอุปกรณ์อย่างอื่นว่าจะไหวหรือเปล่า เมื่อกี้โหมดสองเนี่ยสุดประมาณร้อยแปดสิบแล้วเก็บโหมดหนึ่งก่อน อันนี้จูนควันน้อยว่ะ
ฮะ
อันนี้จูนน้อยมากเลย
ใกล้ใกล้กับหมวดสองเลย
เออแรงมา
แสดงว่าถ้าแรงดันมาแรงกว่านี้
แต่ท้องน้อยกว่านะ อันนี้แรงดันมาแล้ว ถ้าโหมดหนึ่งแรงดันมา
สงสัยเรือไส้ปั๊บ
ไส้ปั๊มมันไม่น่ามีปัญหาน่าจะมีพวกลูกปั๊มมากกว่า ไม่มาแล้ว
ฮะ
ไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้ว
ใจอยากลองปลด remap อีกสักหน่อยหนึ่ง ถ้าแรงดันขึ้นมากกว่านี้ได้ในช่วงต้นก็จะแรงกว่านี้อีกเยอะ ส่วนช่วงท้ายไม่ไม่น่ามีอะไรเพิ่มกว่านี้เยอะแล้ว ไม่เคยเอาแต่ไอ้ไม่เคยเอา NAVARA ขึ้น dyno ด้วยถ้าไททันก็สามร้อยกว่าแต่ NAVARA ไม่น่าจะน่าเกลียดนะก็น่าจะสามร้อยกว่า
แล้วนี่ไดโน่ใหม่ด้วย
อ๋อลืมไป dyno ใหม่มันแข็งกว่าเดิม ได้สองร้อยหกสิบแปดเองกับ torque สี่ร้อยสี่สิบหกเดี๋ยวลองเป็นโหมดสองอันเดิมก่อน ไม่หนีกันเท่าไหร่
ฮะ ไม่ต่างกันเท่าไหร่
ควันน้อยกับควันเยอะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ถ้างั้นเอาควันน้อยไม่ดีกว่าเหรอถูกป่ะในเมื่อมันต่างกันไม่ถึงห้าตัวเองมั้ง เอ้ย
เพราะ
สิบตัว
ความรู้สึกไม่เห็นหรอก
นิดนึง เดี๋ยวลองเพิ่มควันไปเยอะๆหน่อย
ล่วง
เห็นป่ะเพิ่มควันเยอะไม่วิ่ง เดี๋ยวคุยกับพี่ใหญ่ว่าพรุ่งนี้ขออ่านไฟล์ลองทีเดียวถ้าไม่ได้ก็ส่งที่สองร้อยเจ็ดสิบม้ากับ dyno ใหม่เพราะว่าถ้าเป็น dyno เก่าตอนที่หนักกว่านี้ น่าจะแข็งกว่านี้ประมาณ ตกประมาณสามร้อยนิดๆก็ได้ประมาณนี้นะครับ
สามร้อยนิด
บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ย ไอ้อ้วนมึงจูนไว้ขนาดนี้มึงมึงละเอียดแล้วเหรอมึงจบแล้วเหรอ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวเราจะพอแค่นี้วะ
แล้วแต่
เพราะว่า ประเด็นเลยอ่ะ ถ้าเราลดไว้เนี่ยเราจะกลับยังไง
นั่นแหละดิ
พอแค่นี้แหละเดี๋ยวอธิบายให้ ให้ฟังอีกทีหนึ่ง โอเคอธิบายแบบสั้นๆว่าอันดับแรกก่อนว่าอ้วนมึงจูนละเอียดจูนละเอียดแล้วเหรอก็คือผมต้องบอกก่อนว่าเทคนิคการจูนแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเขาก็จะไล่จากศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เกี่ยวเก้าสิบส่วนผมเนี่ยผมก็จะ test แบบว่าโยนไปเลยห้าสิบหมายถึงว่ากึ่งหนึ่งดูก่อนแล้วดูว่าไปในแนวทางไหนแล้วทีนี้พอโยนไปเสร็จปุ๊บเราก็เพิ่มปุ๊บมากหรือน้อยถ้ามากเราเพิ่มอีกอ่าแต่ถ้ามากปุ๊บแล้วมันน้อยเราก็ต้องลดลงพอลดลงก็จะดูว่าตรงไหนคือจุดที่พอดีแล้วที่เหลือค่อยเก็บรายละเอียดแต่ถ้า ใส่ไปปุ๊บเพิ่มก็ drop ลดก็ drop ก็แสดงว่าก็ต้องอยู่แถวๆนั้นที่เราใส่ไปตอนแรกก็ไล่เก็บหาความละเอียดมันแค่นั้นเอง คือรายละเอียดมันอยู่ประมาณนี้ เอาออกได้เลยนะแล้วก็แรงม้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสามร้อยนิดๆสามร้อยถึงสามร้อยสิบไม่เกินนี้ถ้าเป็น dyno ตัวปัจจุบันเนี่ยที่เขาอัปเดตใหม่เนี่ยเพราะว่าจากที่ผมลอง MU-X ผมอะจากเท่าไหร่วะบังตอนสองร้อยกว่าก็เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหรือเท่าไหร่อะหายไปเยอะอยู่อะต้องไปดูคลิป
เยอะประมาณสามสิบสี่สิบตัว
เออหายไปเยอะอยู่รถไม่ได้ทำอะไรเลยนะนั่นแหละก็คิดว่าน่าจะประมาณสามร้อยนิดๆแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้แรงดันช่วงกลางเนี่ยหายตั้งแต่ประมาณ สองพัน กว่ารอบเนี่ยจนถึง สี่พันห้าร้อย รอบเนี่ยแรงดันอยู่ประมาณสามปลายๆเองก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลองไปดูแรงดันบนถนนเสร็จปุ๊บก็ไปเพิ่มแรงดันโดยอาจจะซ่อมปั๊มหรืออาจจะแก้ตรงไหนก็เดี๋ยวลองดูเพราะว่าถ้าแรงดันเพิ่มมาเนี่ยม้าอีกไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัวต้องขึ้นมาแน่นอนก็นั่นแหละครับตอนแรกว่าจะมาแก้บน dyno แต่คิดแล้วคิดอีกก็ ถ้ามันต้องรื้อปั๊มแล้ววะ ก็เสียเวลาไปอีกวันหนึ่งเดี๋ยวเอากลับไปทำเลยดีกว่าง่ายดีแล้วก็ไปลองดูไฟล์ remap ดูอะไรที่มันจะแก้ไขได้อีกไหมเพราะตอนที่ลองคันนี้ผมก็ไม่อยากลองเองให้บังไปลองเพราะว่าช่วงล่างแม่งไม่ดี
<laughs> โคตรรักน้อง
เออให้มึงไปเสี่ยงเอาไง ไม่ใช่คือถ้ากูไปนั่งเนี่ยมันดูอะไรไม่ได้อยู่แล้วในคอมอ่ะก็ต้องให้เออมึงไปลองดู feel ก่อนเพราะตอนแรกอ่ะมันฟอดมันอะไรแบบนี้เลยก็เลยให้บังไปลองพอ feel ไม่ได้ปุ๊บก็อ่ะเจ้าของเขาจะเอากลับแล้วเพราะว่าจอดทิ้งไว้นานแล้ว ก็เอาขึ้น dyno ให้เขาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอย่างน้อยเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบม้ามาแน่นอนแบบแรงดันไม่ได้เละเทะนะส่วนมากกว่านี้ไหมก็เดี๋ยวต้องไปไล่กันข้างล่างต่ออีกทีหนึ่งก็ ของคร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละที่บอกไปตอนแรกก็พวกเทอร์โบอินเตอร์หัวฉีดคลัตช์ ระบบน้ำมันอ่าแต่ยังไม่มีไส้ปั๊มเดี๋ยวอาจจะต้องเดินทำไส้ปั๊มอย่างที่บอก ก็เดี๋ยวสไลด์กลับสุราษฎร์เนี่ยมาสุราษฎร์เลย แรงดันทุกอย่างครับดูคลิปที่แล้วดิโอ้โหเละเห็นปะใครยังไม่ดูก็ไปย้อนดูนะคลิปก่อนหน้านี้ไม่กี่คลิปอะ
ไม่ต้องขึ้นตัวไอนะ เดี๋ยวพอใช้คลิป
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวดูท้ายคลิปแล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันอีกทีอาจจะตอนไล่เสร็จหรือคลิปต่อไปเดี๋ยวว่ากัน โอเคนะฮะตอนนี้น่าจะเป็นตอนจบของ NAVARA ฮะมันจบหมดแล้วเดี๋ยวไป test กัน ใส่กองด้วยวะเนี่ย
ไป
มีผู้โชคดี ท็อปจูนเนอร์ เอาส่งเสียงหน่อยครับ เตรียมตัวครับ เตรียมตัว
ไม่มีหรอกไม่มีทาง
อะ
ไม่มีทางไม่มีทาง
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวผมโดดลงก่อน
ตอนลองรอบล่าสุดบูทเท่าไหร่ ส่งมันลงก่อนนะไม่ต้องเอามันไป บางบอกถ้าพี่อ้วนไม่บอกให้เอาลงนะมันส่วนตัว
ผมไปแล้ว
โอเคนะตอนนี้เรากำลังจะไปลองไททันคันนี้หลายรอบมาก
NAVARA
เดี๋ยวกำลังจะบอกคู่แข่งไททันมึงก็ฟังให้จบดิ
อ๋อ
ไม่ให้กูมีที่ยืนเลยสัตว์หักหน้ากูชัดๆ
ผมพูดผิด
ผิดนั่นแหละไอ้เหี้ย รอดูแรงดันอย่างเดียวอะ ดูควันให้หน่อยนะ เดี๋ยวกูดูแรงดันเนี่ยมึงดูควันพร้อมยังพร้อมแล้วไป หายเหรอ
ฮะ
หายเหรอ
ไม่หายนะ
เอาเมื่อกี้มันหายมึงยกเหรอ
ยก
ไม่รู้ว่า
เสียงแท็กซี่
เออกลัวแม่งออกมาถ้าออกมาเรียบร้อยนะ
กำลังดีอะควัน
ควันไปไง
ท้ายๆเริ่มหายแล้ว
เพิ่มเหรอ
เพิ่มท้ายๆหน่อย
มา อ๋อ มันเหมือนคลัตช์มันคืนช้าไหมวะ
มันไม่กระโจนออกไปอ่ะ
คลัตช์มันไม่ทะยาน แต่รถอะแม่งแรง
แรง
เออ นึกว่ากูเป็นแท็กซี่หรือไงวะ ใช่คนไหมวะ
โอน
คนใช่ปะ
โอน
ไอ้เหี้ยแล้วมายืนถอดเสื้อโบกอะไรวะ
ถอดเสื้อเหรอผมเห็นใส่เสื้อแล้ว
สักไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
ฟิลประมาณไหนดีแม็กไล่ข้างได้ไหม
ได้แต่ยังไม่ถึงดีแม็กผมว่า
มันไม่โดดใช่ไหม
เออใช่
กูว่าว่ามัน
ดีแม็กมันกระโจนกว่านี้
กูว่ามันติดตรงมันไม่โดดอ่ะมันไม่พุ่งออกไปอ่ะ เหมือนคลัตช์มันอมๆแต่ยัง
ดีแม็กมันเปรี้ยงกว่านี้
เดี๋ยวจะเอาโบเล็กลงดีวะบัง
นี่มันก็ดุดีอ่ะ
เอฟห้าก็ได้โหดนะ
ท้ายมันลึกกว่า
จัดเต็มไปเลย ระวังช่วงล่างอย่างเดียว ไป
อย่าว่าแล้ว
ไฟมันกระพริบไกลๆ ถ้าออกตั้งแต่หนึ่งก็แรงอยู่นะ
แรง
เมื่อกี้เราไปออกสามดูดูแรงดันไง แต่ที่รู้แรงดันไม่หายแล้ว
ถ้ามาลองในอุโมงค์ก็ ร้อยในอุโมงค์ก็ร้อยสี่แล้วนะ
ดูดิถอดเสื้อ มองเห็นปะ
ไม่เห็นเว้ย
ใครจะไปยืนตรงนั้นวะ แต่น่าจะคนอะนะ
โอนอยู่แล้ว
เดี๋ยวสามปะ ว้าวว้าวว้าว
โอ้ไม่ ร้อยหกอ่ะ
ร้อยเจ็ดเลยไม่เหรอ
เออนั่นแหละ
ไม่แต่เกียร์สี่แม่งร้อยสี่สิบกว่าแล้วนะ มันเหมือนไปเนิบๆแต่มันไมมันขึ้นไวเรื่อยๆนะ
แรงจัด
นี่คือเราปรับรถบูทลงมา
ใช่ห้าปอนด์
โอ้โหถ้าถ้าจากนับจากตอนแรกเลยหายไปสิบห้าปอนด์ ตอนแรกมันหกสิบอ่ะ
เออวันแรกวันที่ทำแรกๆ
ถูกป่ะ ตอนที่ทำแรกๆเลยคันนี้ตั้งบูทไว้หกสิบ แล้วก็ค่อยๆถอยลงมาเพราะว่า NAVARA เนี่ยมีปัญหาเรื่องแรงดันน้ำมัน ก็คือ หลายๆอย่าง เราก็เลยต้องลดสเปคลงมา เกียร์หลุดใช่ป่ะเกียร์ห้ามันชอบหลุด พอลดสเปคลงมาเสร็จปุ๊บ เออเราก็จูนน้อยลงเพราะว่าบูทมันน้อยเราก็จูนน้ำมันน้อย ก็กลายเป็นวิ่งได้ แล้วก็ก่อนที่จะวิ่งได้เนี่ยโหแก้หลายอย่างทางเดินน้ำมันคือ รถคันนี้มันใช้งานมาสมบุกสมบันอ่ะ ก็คิดดูพอเปลี่ยนท่อน้ำมันเส้นใหญ่เปลี่ยนทั้งคันเลยนะฮะพอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บไอ้พวกที่ไม่ได้เปลี่ยนข้อเล็กๆตามรถอะแรงดันดีปุ๊บแม่งแตกเลย ก็ต้องมารื้อเปลี่ยนกันอีกโอ้โห
ยิบย่อย
อืม เพราะปกติแค่ NAVARA เนี่ยแค่กล่องกับเทอร์โบแม่งแรงแล้ว
ใช่
แต่คันนี้โหจุกจิกนิดนึง
แต่แรงเลยอ่ะ
อืมก็ถือว่าเรียบร้อยดี ก็เดี๋ยวเตรียมส่งงานนะฮะไม่มีปัญหาเรื่องแรงดันร่วงแล้ว ต่างไอ้ต่างไปหาไปเปลี่ยนล้อเปลี่ยนล้อ
ออกมาตลอดอ่ะ
ก็โอเคนะฮะ เดี๋ยว เตรียมส่งงานได้เลยเดี๋ยวให้บังถ่ายให้ดูว่าทำอะไรไปบ้าง
สภาพรถบ้านๆนะ ไม่ได้โหดมากเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่อง โอ้ยมากนะ เจอ โคตรโหด